พื่อนวันนี้พามากินเมี่ยงคำ เห็นนะ มีกะปิผัดกะปิหวาน มะพร้าวคั่ว ขิงหอม กุ้ง แล้วก็ถั่วลิสงคั่วพริก
มะนาว
แล้วก็มะนาว
แล้วก็ใบชะพู
แล้วก็ใบชะพู มานี่เดี๋ยวจะห่อให้
เอาใบใหญ่เนี่ย เอาใบใหญ่เลยพริกไม่เอา
เดี๋ยว อันนี้อืดให้เห็นเครื่องหน่อย
เอาอะไรวะเนี่ย
มาไม่เอาพริกเหรอ
พริกไม่เอาเผ็ด เอาใบเดียวพอ
เอาใช้มือเลยเนาะ
เออ
ลูกทุ่ง
เขาใช้มือทั้งนั้นแหละ
ลูกทุ่งลูกทุ่ง ใส่ไปเลยพริกไม่เอาเหรอ
ถั่วเม็ดสองเม็ดพริกไม่เอาเผ็ดไอ้นี่ใส่เยอะหน่อยดิมะพร้าวเนี่ย เออ ใส่น้ำจิ้มมาพริกไม่เอาเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยไม่เป็น
เพราะไม่ฝีมือไง
ไม่ใช่ทำไมมันไม่ใช่น้ำเชื่อมมันมีอะไรปน
มีมะพร้าวนี่แหละ เอาละนะเพื่อนๆนี่คำหนึ่งนี่อันนี้จะให้ตาชิม เครื่องล้วนๆ โอ้โห อร่อยไหมอ่ะ
อร่อย
อร่อยไหม ตอนนี้ยายจะกินมั่งแหละ อันนี้ ใส่มะนาว ยายชอบเยอะๆ กุ้งแห้งเยอะไม่ได้ กุ้งแห้งมีน้อย
ถั่วใส่เยอะ
เมี่ยงคำ แต่จริงๆแล้วอ่ะ มันเมี่ยงหลายคำ เพราะกินคำเดียวแล้วมันหยุดไม่ได้ มันอร่อย
หวานมาก งาเป็นชิ้น หัวหอม ขิงอันหนึ่งก็พอมั้ง กุ้งแห้ง
<laughs>
ถั่วใส่นิดเดียวพอไม่ชอบ มะพร้าว
อยากได้อะไรก็ใส่ไป ใส่เยอะๆ
น้ำจิ้ม อันนี้เขามีมะพร้าวปนเหรอ
ใส่มะพร้าวไป
น่าถึงจะข้นเหลือเกิน แต่บางเจ้าไม่มีนะ มันว่าเป็นน้ำไม่ใช่เหรอ
อันนี้เหมือนก็เพิ่มจำนวนอ่ะ อ้าว เพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะ ยายขออนุญาตกินก่อน
อร่อย
บายบาย เจอกันคลิปหน้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ บายบาย